วันนี้นะคะเทียทำน้ำพริกปลาร้าค่ะ ทำน้ำพริกปลาร้ากินกับผักต้ม ผักต้มเกลือ ผักต้มเกลือก็มี อันนี้ก็มีมะเขือเปราะกับฟักทองแค่นั้นแหละ ฟักทองก็หั่นเป็นชิ้นๆหั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย มะเขือเปราะก็หั่นหัวออก หั่นหัวออกแล้วเราก็เอาไปล้างให้สะอาด ล้างสะอาดแล้วเราก็มาตั้งหม้อเลย ตั้งหม้อแล้วเราก็เอาน้ำใส่หม้อแล้วตั้ง แล้วก็เอาเกลือใส่ลงไปหน่อยหนึ่ง เกลือใส่ลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอามะเขือเปราะ กับฟักทองใส่ลงไปเลย ไม่ต้องให้รอให้น้ำเดือดนะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เปิดไฟ เปิดไฟแรงเลย แล้วพอมะเขือเปราะ สุกแล้วมันก็จะไม่ดำ ฟักทองสุกแล้วก็จะไม่ดำ เนี่ย ต้มกับเกลือ รสชาติฟักทองมันจะหวานอร่อย หวานกลมกล่อม แล้วมะเขือเปราะก็จะหวาน หวานกลมกลมกล่อมนัวๆกินกับน้ำพริกปลาร้าโอ้โห อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ ต้มผัก ฟักทองต้มเกลือกับมะเขือเปราะต้มเกลือ กินกับน้ำพริกปลาร้าค่ะ